การใช้งาน trait from นะครับก็เป็นการที่เราต้องการนำเอา struct 1มาใช้งานกับ struct 1 วิธีการสมมติ เรามีฟังก์ชัน main หลักอยู่แบบนี้ ผมกำหนดตัวแปรที่เป็น trait ตัวแรกนะครับ สมมติว่า ชื่อว่ายะโฮอันนี้เป็นเมือง มีค่าเท่ากับ เรากำหนดตัว struct นะครับ ตัวแรกชื่อว่า city ผมใส่ double colon new ตัวนี้หมายความว่าสร้างตัว struct ใหม่ขึ้นมา ด้านในเนี่ยเราก็ใส่ value ของ property ลงไป สมมติว่ามี property ชื่อเมือง แล้วก็มี property จำนวนประชากรผมก็ใส่ value เป็นชื่อเมืองคือยะโฮ แล้วก็จำนวนประชากรนะครับ สมมติว่า 543 210 543 210 แบบนี้ ตัวนี้เราใส่ underscore นะครับสำหรับตัวเลขที่มากกว่า 1,000 เมืองที่ 2 สมมติว่าเป็นปีนังมีค่าเท่ากับตัว struct city เหมือนเดิม double colon new นะครับ ใส่ value ด้านในเหมือนเดิม เป็นปีนังแล้วก็ comma ตัวนี้เป็น 321 underscore 654 จากนั้นเราก็จะรวบรวมตัว struct ทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวแปรทั้ง 2 ตัวมาไว้เก็บไว้เป็น vector ผมกำหนดชื่อว่า malay underscore city อันนี้เป็นชื่อของ vector ที่รวบรวมตัว struct ตัวแรกก็คือ struct city ไว้ที่เดียวกันกำหนด vector macro ด้านในก็เก็บตัวแปร struct ทั้งตัวยะโฮแล้วก็ปีนัง จากนั้นเรากำหนดตัวแปร struct อีกตัวหนึ่ง ที่เราต้องการนำเอาตัว struct city เนี่ยมาใช้งาน ผมกำหนดเป็น malay มีค่าเท่ากับกำหนดชื่อตัว struct อีกตัวหนึ่งชื่อว่า country วิธีการที่เราจะดึงเอา struct ตัวแรก city เนี่ยมาใช้งานกับ struct ตัวที่ 2 country เราจะใช้ตัว trait from ก็บอกว่าใส่ from เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ในวงเล็บเนี่ยเราจะนำเอาตัวแปรที่เก็บรวบรวมเวกเตอร์ของ struct ตัวแรกมาใช้มาใส่ไว้ ทีนี้เราก็สามารถนะครับนำเอาตัวแปรของ struct ตัวที่ 2 เนี่ยไปเรียกใช้งานฟังก์ชันอะไรก็ได้ที่เราสร้างขึ้น สมมติว่าเราจะสร้างฟังก์ชันชื่อว่า print city ในการนะครับนำ output city เนี่ยออกมา เสร็จแล้วด้านบนเราก็จะมากำหนดโครงสร้าง struct กัน ตัวแรกก็แน่นอนว่าเป็น struct city ด้านในก็จะมี property ชื่อนะครับกำหนดเป็น type string อันที่ 2 ก็เป็นจำนวนประชากรนะครับกำหนดชื่อว่า population Type เป็น unsigned integer 32 นะครับ ทีนี้ในการที่เราจะนำเอาตัวการสร้าง struct city ที่เรากำหนดตัวแปรขึ้นเนี่ยมาใช้งานนะครับ เราก็ทำการ implement ตัว struct city ตัวนี้ให้มันอยู่ในรูปโครงสร้างแบบด้านบน เราก็จะบอกว่า implement ตัว city struct ด้านในกำหนดฟังก์ชันก็คือฟังก์ชัน new นะครับที่เรากำหนดขึ้น new ตัวนี้ แล้วก็ input นะครับก็จะเป็น name ตัวแรก ตัวนี้ก็จะเป็น type แบบ str ก็คือ string แบบ slice กำหนด type มันครับเป็น str อีกตัวหนึ่งก็ population ตัวนี้นะครับ type ของมันก็กำหนดเป็น unsigned integer 32 แล้วเราบอกว่าให้มัน return ออกมาเป็น self self ตัวนี้ก็คือ struct city นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับก็จะบอกว่า return self ด้านในก็จะมีนะครับมี name name ตัวนี้เราก็จะบอกว่า นำเอา name เนี่ยมาใช้งาน dot to underscore string แล้วก็ population ตัวนี้ population เนี่ยชื่อมันเหมือนกับตัว property ของ struct เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเขียน เราไม่จำเป็นต้องกำหนด type มันก็ได้นะครับ ถัดมาเราก็กำหนด struct ตัวที่ 2 ก็คือ struct country ใน struct country นี้ก็จะมี property นะครับกำหนดชื่อเป็น city ตัวนี้เราจะนำเอาตัว vector city เนี่ยเข้ามา ผมก็บอกว่า vector ด้านในก็เป็น vector ที่เป็น city นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ vector city เข้ามา จากนั้นเราก็ทำการ implement นะครับในการที่จะเอา vector ตัวนี้มาใช้งานกับ struct country ก็บอกว่า implement เราจะใช้ implement from แบบนี้แล้วก็กำหนดบอกว่านะครับเป็นตัว vector city ตัวนี้นะครับ implement from vector city for country ด้านในก็จะมีฟังก์ชัน from ก็คือ from ตัวนี้ บอกว่านะครับ from input ก็จะมีตัว city นะครับที่เป็นแบบ vector นั่นเอง เป็น vector city แล้วเราก็จะให้มัน return ตัว self ก็คือ return ตัว struct country นั้นนะครับ ด้านในก็จะเป็น self แล้วก็โครงสร้างด้านในก็คือมี property city อยู่ด้านใน ทีนี้นะครับเราก็จะสร้างตัวฟังก์ชัน print city ออกมา โดยเราบอกว่า implement ตัว country struct country ด้านในก็เป็นฟังก์ชัน print city ตัวนี้ แล้วเราก็จะนำเอา นะครับเอาโครงสร้าง struct country เนี่ยเข้ามา โดยเราจะใช้ reference and self เสร็จแล้วเราก็จะใช้งาน for loop บอกว่า for city in and self dot city ตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัว self dot city ตัวนี้นะครับ ที่มันเก็บตัว vector city ไว้ ซึ่งนะครับตัว property ของ city ของ struct city เนี่ย เราสามารถนำเอามาใช้กับตัว struct country ได้แล้ว ก็จะบอกว่าให้มัน print line โดยเราจะ print แบบ debug ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของเมือง บอกว่า has a population of แล้วก็ใส่ตัว debug printing อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น property population ประชากร เราบอกว่านะครับ city name แล้วก็ city population ทีนี้สังเกตว่าตัว debug printing ตัวนี้ที่เรา print เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ debug printing ให้กับตัวโครงสร้าง struct ด้านบนด้วย เราก็จะใช้งาน sharp แล้วก็ derive วงเล็บ debug ใส่ไปทั้ง 2 ตัวทั้ง struct city แล้วก็ struct country กด run ก็จะออกมานะครับ อันแรกก็เป็น Yahoo แล้วก็อันที่ 2 เป็นปีนัง